หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที ใช่เธอหรือนี่ ที่คอยตลอดมา ควบคุมไม่อยู่รู้เลยว่าตัวสั่น แค่เธอไม่นานที่ใจฉันเหลือเกินเจอกันแล้วอย่าผ่านเลยได้ไหม เธอเสียจะไปก็คงชอกช้ำ เฮ้ ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่ขาดกัน ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนคนอย่างฉัน แอบมองเธออยู่ตรงนี้ รอคอยเธอตรงนี้ฉันนี่ไง ต้องทำเช่นไร ให้เธอหันมา ให้เธอรู้ว่ามีคนเขาสนใจ เจอกันแล้วอย่าผ่านเลยได้ไหม จะเสียจะไปต่อคงชอบเธอ ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วให้เธอนี่ไม่มีคลาดกันให้เธอ ว่ามีคนคนอย่างฉันแอบว่าเธออยู่ตรงนี้ รอคอยเธอตรงนี้ฉันนี่ไง สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
มึงปรับอะไรนักหนาเนี่ย อ๋อเอียปรับเอียอ๋อ
ไอ้นี่พูดมึงกับพี่ป้าง
ลองได้ช่วยกันนะครับ ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว ให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกัน ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนคนอย่างฉัน แอบมองเธออยู่ตรงนี้ รอคอยเธอตรงนี้ฉันนี่ ไง
เสียงตบมือดังๆให้พี่ป้างด้วยครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยนั่นมันอีทวงไฟเหี้ย
อะไร เออคนละคนบ้าเหรอ
ปังปังครับผม
อันนี้พี่ป้างเหรอฮะ
ครับผม
อันนั้นมีกินมันเพลงไอ้นี่เล่าชาวนากับงูแมวเซา
งูเห่า ครับผม
โอ้พี่ป้าง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ได้เจอพี่ป้างนานเลย
ครับผมไม่ได้เจอกันนานนะครับ
เอฟ ซี ก็มารอดูพี่ป้าง
ขอบคุณด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยวันนี้พี่ป้างจะมา
ก็มามาเที่ยวนะครับได้พักผ่อน
ห่างหายเวทีไปนานเลย
พักผ่อนหย่อนใจนะครับแต่
อยากจะให้พี่ป้างมาร้องบ่อยๆพูดเฮี้ยเหรอมึงเนี่ย
ได้เลยครับเพราะก็จะจ้างมา เสียงเสียงไง
อุ้มอำอุ้มอำอะไรก็ไม่รู้
งึมงำงึมงำอะไรพูดให้มันชัดเจนสิ
เหรอ
ครับผม
เออนะวันนี้โอ้โหที่สาวๆเยอะเลย
สาวๆเยอะเลยนะครับ
รู้ว่าพี่ป้างจะมาก็เลยมารอชมพี่ป้างกัน
ครับผมน่ารักน่ารักทุกคนเลย
มีขอเพลงมาด้วย
อะไรนะครับ
เขาบอกว่าอยากจะฟังเพลงเอ่อสบายดีอะไร
เอ้ยเดี๋ยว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 แป๊บแป๊บ
จะเออ เอาทำไมอะ
กูรำคาญเหลือเกินปรับอยู่นั่นแหละ
<laughs> เขาปรับเอียอยู่
เยี่ยมเลยเตอร์
เหรอ
ครับผม
เออ
เห็นวุ่นวายอยู่กับการปรับเนี่ยเห็นหลายคนแล้ว
ครับผม ครับผม เนี่ยเนี่ยพอเวลามึงเฟี้ยงทิ้งไปไปอย่างเงี้ย
เป็นไง
แล้วพี่ป้างจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องปรับแล้ว
ไม่มีอะไรเล่นแล้วมัน
พอดีเขาบอกขอเพลงมาหลายเพลงเลย
เออ
ได้ได้ครับผม
อยากจะฟังเพลงสบายดี
อ๋อเป็นในชุดเก่าๆได้เลยครับผม
อยากจะฟังเพลงคำตอบ อยากฟังเพลงอากาศหลายเพลงเลยแต่ว่าเพลงมันเก่ามากเลย
มันมันเก่า
น่าจะเล่นไม่ได้หรอกเพราะว่ามือกลองเกิดไม่ทัน
เออจริงป่ะ
เกิดไม่ทันน้องมันเกิดไม่ทัน
อายุเท่าไหร่ปีเนี้ย
เพิ่งจะยี่สิบ
โอ้โหจริงเหรอ
เกิดไม่ทันเพลงพี่ป้าง
อายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
โหหน้ามึงทรยศอายุมาก
ทำไมอ่ะ
เนอะ
ฮะ
เด็กมันเด็กมัน
หน้า
ใช่
อายุน้อยแต่หน้าตามอาจจะดูแก่เพราะช่วงวัยรุ่นมันชักว่าวเยอะ
เอ้ย กินเหล้าเยอะ
เบาๆหน่อยยู
เออ
เนอะ
ทูบ
หน้าตาทรยศอายุ
ใช่
หน้าแก่แก่
แก่มากไอ้เฮีย
เออกูเป็นมันนี่กูผูกคอตายไปแล้ว
มา ใช่มันใช่ไหม
มึงไงสัตว์
<laughs> ไอ้นี่พูดมึงกับพี่ป้าง
ว่าเด็ก
ครับผมพูดพูดเหมือนกับพี่ป้า
พอดีไม่รู้ว่าน้องมันจะได้เพลงอะไรบ้าง
ครับผม
เดี๋ยวลองพี่ป้างลองสอนสอนน้องเส้นนิดนึงเผื่อน้อง
เออเป็นยุค
ได้ได้ได้
alternative มันเกิดไม่ทัน
จ้าโอเคโอเค
เออเอาเพลง
อ่ะเป็นเป็นเป็น เพลง เพลงแรก
อ่ะพี่ป้างพี่ป้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เอาเอาเพลงอะไรก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป้าง
ทำไมฮะ
ผมว่าเดี๋ยวผมบอกน้องมันเองดีกว่า
ไม่เป็นไรมันเป็นเป็นมันเป็นเพลงผมแล้วก็ผมก็เป็นคนที่เขียนเองด้วยเดี๋ยวผมบอกบอกน้องเองเดี๋ยวว่ามันเป็นจังหวะอะไร
มันจะดีเหรอ
ได้ครับผม
เอาสบายดีก่อนแล้ว
สบายดีนะ
อ่ะได้ได้
โอเค เอ้ยสบายดี สบาย
เดี๋ยวพี่ป้าง
สบสบายอะไรอะอะไรอีกอะ
ตกลงจะเอาเพลงอะไรนะ
สบสบายดีไม่ใช่เหรอ
สบายดีเหรอแต่กูว่าข้างล่างเริ่มไม่ค่อยสบายตากันแล้วล่ะ
อ่ะฮะ แสงโจโจลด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 แสงหน่อย
เหรอ
แขกแขกแสงแยงแยงตาม
ไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวเล่นเพลงยุคใหม่ๆก็ได้ไม่เป็นไรหรอกงั้นอะ
ไม่เป็นไรเขาอยากจะฟังเพลงเก่าๆเดี๋ยวเขาจะเสียเสียเที่ยวกัน
เขาอยากฟังเพลงอะไรนะ
สบายดี
สบายดี
แล้วก็อากาศคำตอบ
อากาศคำตอบด้วย
ได้ทุกๆเพลงที่ขอมา
น้องมันตีไม่ได้หรอก
มึงนี่นะ ตั้งใจหน่อย ตั้งใจโอเคนะ
โอ้ย
อะไรวะอะไรอะไร
มึงเล่นตลกเป็นไหมเนี่ย
ทำไมอะ
เวลากูทำเสียงยุงปุ๊บมึงก็ตบเลยลูกค้าเขาจะได้ฮากัน
อ๋อไอ้นี่คือการเล่นตลกอะเนี่ย
เออ
อ๋อพอมีเสียงยุงปุ๊บนี่กูตบนี่ฮาเลยเหรอ
ฮากันคืนคืนคืนทั้งร้านเลย
มันจะฮาหรือเปล่า
มึงก็ปล่อยให้ยุงบินนานไอ้เหี้ยยุงใจจะขาดเมื่อกี้
นี่จะหาน้องนั่นยิ้มรอแล้วโต๊ะโต๊ะกลางยิ้มรอแล้ว
เมื่อกี้พี่ป้างตบปุ๊บฮากันลืมลำลืมลำแล้ว
ฮาแน่นะ
เออ
ขออีกรอบได้ไหม
ฮะ
ขออีกขออีกรอบ
อย่าให้บินบินนานนะยุงเหนื่อย
ตกลงเอาเพลงอะไรพี่ป้าง
เพลงอะไรเพลงอะไร
สบายดีแล้วกัน
สบายดีนะอ่าโอเคจัดให้เอ้ยสบายดีสบายดี
เออสบายดีบอกมือกลองมันเออ
สบายดี สบายดีนะ เงียบสงัดทั้งร้าน อะไรของมึงเนี่ย
ก็มึงไม่ตบตั้งแต่แรก
เออ
อ๋อถ้าตบตั้งแต่แรกนี่ฮา
ตบตั้งแต่แรกนี่ฮาแล้ว
อ๋อ
เออ แล้วเนี่ย
เนี่ยแล้วน้องนี่เขาพูดเสียงดังเมื่อกี้เนี่ยอย่าไปหันหลังบ่อยอายเขานะ
ว่าไง ทำไมอ่ะ
อายเขาน้องเขาบอกเพื่อนเลยเมื่อกี้
ว่าไง
เอ้ยมึงดูตูดพี่ป้างเนี่ยแม่งมีสิวด้วย
<laughs>
เออไปเห็นดูสิวเขาได้ไงเราเออ
มึงเชื่อกู
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงที่แบบหลายรูปแบบนี่กู
ขาวๆเนียนๆเนี่ยนะ
กูผ่านมาเยอะละ
เหรอ
วันนั้นได้ไปอยู่คนหนึ่ง
เออ
ขาวจั๊วเลย
ผิวเนียนๆเลย
โห พาเข้าโรงแรมเลย
เออ
พอพาเข้าโรงแรมปุ๊บ เข้าห้องน้ำกูชิงแก้ผ้าเข้าห้องน้ำก่อนเลย
อาบน้ำด้วยกันเลย
กูกะว่าอีนี่มันถอดออกมาทุกชิ้นนี้แม่งต้องขาวเนียนแน่เลย
เออ
กูชิงเข้าห้องน้ำก่อนเลยอีนั่นถอดเสื้อผ้าตามกูเข้าห้องน้ำเข้าไปโอ้โหพอเปิดไฟสว่างในห้องน้ำกูเห็นเท่านั้นแหละ
ขาวจั๊ว
ตูดเฮียยิ่งกว่ากูอีก
เออตกลงไม่เอาดีกว่าพี่เอาเพลงคำตอบดีกว่า
อะไรนะ
คำตอบ
แม่มึงก็ตีไม่ได้สักเพลง
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ตั้งใจหน่อย ตั้ง
ค้างไว้ก่อน
เดี๋ยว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 
ค้างค้างไว้ค้างไว้
เดี๋ยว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 
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ไอสัตว์มันจำเป็นหรือเปล่าเฮีย
แม่ค้างไว้อีกหน่อยกูจะให้โจมาก่อนถ่ายรูปคู่เขาหน่อยเฮีย เออนะเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเฮ้ย โอ้โห คนเดียวยกได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอก
โอ้โหยก
นี่คนนี้แข็งแรงนะ
เหรอ
ขนาดผู้หญิงนี่เขาใช้ลิ้นเดียวนี่ยกได้ทั้งตัว
โอ้โห โอ้ยพนักงานเสิร์ฟบ้ากาม
โอ้โห
นะอาฝากไว้ด้วยคอนเสิร์ตนะฮะ
ได้ครับผม
กับน้องเนทพรอำนาจ
น้องเนสพรอำนาจ
เอ้ยมันอ่านชื่อถูกเปล่าหันไปอ่านชื่อดูดิมันอ่านถูกเปล่าไอ้เนี่ย
เร็วๆนี้
ใช่ใช่วะ
เฮ้ย
อ๋อน้องเนสน้องเนสถูกแล้วถูกแล้ว
โอ้ย ไอ้เคียนี่ขยันโชว์เลย
ครับผมน้องเนสน้องเนสถูกแล้วอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
สิบเก้ากรกฎาคมนี้กับน้องเนสนะครับ
แน่นอน
เลยไปยี่สิบหกกรกฎาคมกับคุณเต้ยอภิวัฒน์นะครับ
โอ้โหคนนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยครูเต้ยเนี่ย
โอ้โหไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ไหม
วันที่เท่าไหร่เต้ยลองหันไปดู
ยี่สิบเท่าไหร่
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว
วะ ตาตาไม่ค่อยดี
มึงหันหันแต่คอไปอย่างเดียวพอ
มึงก็จะเอาให้ช่องโจหมักอ่อนบินจนได้นะมึง
อ๋อโอเค
เออนะฮะเจอกันแน่นอนกับครูเต้ย
ครูเต้ย
วันที่
ยี่สิบหกนะครับ
ครับผม
อ่าฝากด้วยสองคอนเสิร์ตในเดือนนี้จะเจอกันแน่นอนนะครับ
ครับผม
ใช่แล้ว
อ่ะมีความสุขมากมายสำหรับในค่ำคืนนี้คนโสดอยู่ตรงไหนเสียงหน่อยจ้า